ชาบูค่ะ ชาบู อร่อยไหม
เอามาให้หนูหน่อยถือ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยทุกอย่างเลย
ใช่อันนี้คน อันนี้หมี
แต่ไม่โกหก
อันนี้หมีกินซูชิ
เนื้อเยอะแยะเลยอ่ะ
หมากินซูชิอยู่
กินไม่อั้น 599ชุดมี599แล้วก็799แล้วก็ 399 ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช
อือ่ฮึแล้วก็มีชาบูทุกอย่างเยอะแยะเลย
น้ำมันสีมันน้ำไม่รู้อะไร
อือฮึ
แต่ละโบ
มีสาขาภูเก็ต
มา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 ภูเก็ต
ก็มีนะ
รสชาติดีแบบ
แล้วนี่สั่งได้ไม่อั้น
นี่
เจเว่นชอบมากใช่ไหม
ใช่ร้านชาบูมันอร่อย
เจเว่นชอบมากอร่อยมาก ใช่ไหม
ใช่ วันนี้เราก็มาร้านชาบูนะครับ
<laughs>
เมื่อไม่มีวูดดี้เลยครับ
อ้าว พูดถึงวูดดี้เหรอ เดี๋ยววันหน้ามาชวนวูดดี้มาด้วยนะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวโทรหาวูดดี้แล้วก็ มาแม่ก็เรียกว่าวูดดี้มาร้านนี้
โอเคได้
อืม
แล้วใครจ่ายตังค์อะ ใครจ่ายตังค์ให้วูดดี้ล่ะ
วูดดี้
วูดดี้จ่ายเองใช่ไหม
ใช่
โอเค
พวกเราสบาย
<laughs>
ไม่ต้องจ่าย
เอา ใช่เหรอ
พวกเราไม่ต้อง
วูดดี้จะจ่ายเหรอ
ใช่
หมามีมั่ง หมามีต้องจ่ายแล้วมั้ง ใช่ไหม
ใช่ใช่นะ หนูว่าวูดดี้จ่าย